มาลูกมาต่อฮะ เรามาต่อที่ past perfect แล้วก็ past simple ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่มักจะออกสอบเช่นกันนะครับ มันคืออะไรหนอ อย่างนี้นะ ทั้งหมดเดี๋ยวก่อนเกิดในอดีตพี่ก็วาดรูปไปเรื่อยนะฮะ เกิดในอดีตใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอ่ะวาดใหม่วาดตรงวาดตรงไทม์ไลน์ของเรามี 3 แบบใช่ไหมฮะสามไทม์ไลน์ก็คือมี present มี past มี future ตอนเนี้ยเราเรียนที่ past อย่างเดียว แสดงว่าทุกเหตุการณ์มันจะตัด โอเคป่ะ ที่อดีตไม่มาปัจจุบัน โอเคนะ เคลียร์นะฮะ อยู่แค่ในอดีตไม่มาถึงปัจจุบันแน่นอนนะครับ มา past perfect ให้จำแบบนี้ฮะ past perfect เกิดก่อนปุ๊บ past simple เกิดทีหลังนะครับ past perfect เกิดเบอร์ 1 past simple เกิดเบอร์ 2 แค่นี้ลูกมาลองดูฮะ มีคำเชื่อมนะครับ after before อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นด้วยหลักการของการใช้คำเชื่อมนะฮะ โดยปกติแล้วนะครับ สมมติอันนี้คือคำเชื่อมนะฮะ เอาไว้เชื่อมประโยคใช่ไหมครับ subject บวก verb คำเชื่อมปกติจะวางไว้ตรงกลางใช่ไหมครับสำหรับการเชื่อมประโยค จุด full stop แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คำเชื่อมอยู่ด้านหน้านะฮะคำเชื่อมมาอยู่ด้านหน้าแล้วคอมมาตรงกลางให้พี่ด้วยนะครับคอมมาตรงกลางให้ด้วยอ้าวเปลี่ยนสีนิดหน่อยเพื่อความเคลียร์นะครับเพื่อความเคลียร์ปุ๊บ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 อย่างนี้นะ เอาใหม่คำเชื่อมปกติอยู่กลาง แต่ถ้าคำเชื่อมอยู่หน้า สังเกตรูปแบบประโยคนะฮะประโยคมันจะถูกย้ายมาด้านหน้าเห็นปะมาเป็นกลุ่มเดียวกันเป็นสีแดงใช่ไหมครับคอมมาตรงกลางให้พี่ด้วยจุด full stop เหมือนเดิมนะฮะพร้อมกันดูซิเป็น after ใส่ก่อนเลย after ไว้หน้าดีกว่า เท่ดี after แปลว่าอะไรฮะ before ก่อน after แปลว่าหลังจากที่ น้องครับ he took some aspirin แล้วก็ he had a headache นะฮะสองประโยคนี้น้องว่าไหนเกิดก่อน took some aspirin ก็คือการทานยาแก้ปวด had a headache คือปวดอะไรฮะ ปวดหมองปวดหัวนั่นเองฮะ อะไรเกิดก่อน ปวดหัวก่อน เบอร์หนึ่งครับ เบอร์สองคือทานยา เบอร์หนึ่งใช้ tense คือ past perfect เบอร์สองคือ past simple รูปแบบ form past sim รู้อยู่แล้ว past perfect คือ subject บวกด้วย had บวกด้วย verb ช่อง 3 จำไว้นะครับ นี่คือโครงสร้างของ past perfect นะครับ past perfect นะฮะหลังจากที่อะไรภาษาไทยเลย หลังจากที่เขาปวดหัวเขาก็ทานยา หลังจากที่เขาปวดหัวเขาก็ทานยานะฮะ การปวดหัวเกิดก่อน เพราะฉะนั้น subject ที่ he ฮะ ดูที่ประโยคนี้เลยครับ Verb ตัวหลักคือคำว่าอะไร Had ใช่ป่ะ had เป็น verb ใช่ไหมแต่ในโครงสร้างน้องดูก่อน ต้องใส่ had ก่อน 1 ตัว โอเคป่ะ แล้วค่อยเอา verb มาใส่ โอเคนะครับ ใส่ had ก่อน 1 ตัวนะฮะ he had แล้ว verb ของเราคือคำว่าอะไรอีกตรงนี้ฮะคำว่า had อีกตัวฮะ ทันป่ะ จากโครงสร้างต้องมี had ก่อน 1 ตัว แล้วค่อยใส่ verb 3 นะครับสำหรับประโยคนี้ subject คือ he verb คือ had นะฮะ เราก็เลยจำเป็นต้องใส่ he had ตามโครงสร้างก่อน แล้วค่อยเอา had ที่เป็น verb 3 มาใส่นะครับอีกที โอเค นะครับ เอา had มาใส่อีกทีหนึ่งให้เป็น verb 3 นะ กลายเป็น he had had แล้วก็ a headache นะฮะ หลังจากที่เขาปวดหัวเขาก็ทานยาก็กลายเป็น he took ธรรมดาครับ verb 2 แล้วก็ some aspirin นะฮะ ยาแก้ปวดก็ตามนี้เลยลูก อันต่อมาครับคำว่า because เพราะว่า because ขึ้นหน้าไปเลยฮะ เพราะว่าอะไรดีเรามาดูประโยคที่ 2 กันครับ ยังไงฮะ ฉันไม่ได้เรียนฉันก็เลยสอบตกใช่ไหมฮะ เพราะนั้นเพราะว่าฉันไม่ได้เรียนฉันก็เลยสอบตก อันไหนเกิดก่อน คือการที่เราไม่ได้เรียนน่าจะเกิดก่อน สอบตกเกิดทีหลัง เกิดก่อนใช้ past perfect เกิดทีหลังใช้ past simple นะครับ เพราะฉะนั้นเลยฮะ เพราะฉะนั้นเลยยังไงดีครับ ภาษาไทยก่อน เพราะว่าเขาไม่ได้เรียน เขาก็เลยสอบตก ไม่ได้เรียนก่อนนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เรียน เขาก็เลยสอบตก ใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เรียน เพราะนั้น because I อ่ะฉันสิไม่ใช่เขา because I อะไรฮะ เป็น past perfect ปฏิเสธ hadn't study เป็น verb 3 ครับ ตามโครงสร้างใช่ไหม had บวก verb 3 because I hadn't studied I verb 2 ธรรมดาฮะ I failed the exam โอเคป่ะ ก็คืออันไหนเกิดก่อนก็เป็น past perfect ไป เกิดทีหลังใส่ past simple ในที่นี้เกิดทีหลังคือฉันสอบตก เพราะฉะนั้น เพราะว่าเขาไม่ได้เรียน เพราะว่าฉันไม่ได้เรียน ฉันก็เลยสอบตกนะฮะไม่ได้เรียนก็เลยต้องเป็น past perfect นะครับ อันสุดท้ายยังไม่สุดท้ายอีก 2 อันฮะ แป๊บเดียวเลยลูกปึ๊บปึ๊บปึ๊บสีน้ำเงินกลับมาฮะ before เป็นตัวเชื่อม ก่อนที่จะฮะ Jill คนนี้คือ Jill phone คือโทรหา โทรหา dad at work ก่อนที่ Jill เนี่ยฮะ she leave แปลว่าออกไปนะฮะ for her trip นะครับ ออกไปทริปไปทัศนศึกษาไปเที่ยวนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นโทรหา before ก่อนนะฮะ การโทรหาก่อนที่จะไปทริปคำเชื่อมมันบอกอยู่แล้วว่าก่อนที่แสดงว่าด้านหน้าต้องเกิดก่อนใช่ไหมครับ ด้านหลังเกิดทีหลังก่อนออกไปทริป เกิดก่อนเป็น past perfect เกิดทีหลังเป็น past simple Jill had มาเลยฮะ phone เป็น verb 3 เห็นไหม had phoned Dad at work before she leave left ครับ เป็น verb 2 นะฮะ before she left for her trip แค่นั้นลูก ข้อที่ 4 ฮะ ดูนี่เร็วฮะคำเชื่อมคือ when แปลว่าตอนที่ ข้อนี้บอกอะไรเราฮะ We had already eaten ตรงเนี้ยเป็น past perfect อยู่แล้วใช่ไหมครับ คือเกิดก่อน พวกเราเนี่ยทานทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ตอนที่จอห์นมาถึงเราก็เลยเดาได้เลยฮะอ๋อทานก่อนดีกว่าแล้วจอห์นค่อยมาถึง เพราะนั้นจอห์นมาถึงเป็น past simple John came ครับ เห็นไหมคำ came come นะครับ came verb 2 แค่นั้นเอง จบนะฮะสำหรับตัว past perfect กับ past simple นะครับ ประมาณนี้ลูก และอันต่อไปพี่ขออนุญาตเรียนต่อเนื่องเลยนะฮะ เรามาดูกันต่อครับ passive voice ทำให้มันเร็วที่สุดเลยฮะทำแบบรวดเร็วแบบสายฟ้าฟาดโคตรเร็วอะมาดูกันนะฮะ เปิ๊บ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 นะฮะ โดยหลักการ past perfect นะครับ เอาไม่ยากเลยฮะ เอาพิกกี้แล้วกัน เออ กิน ไม่ใช่ past perfect สิ หลักการของ passive voice พี่กี้กินพิซซ่า วิธีการคือเราต้องจับสลับที่กัน ใช่ปะฉันไม่ได้ทำเองแล้วแต่ถูกกระทำแล้วสลับที่กันขึ้นด้วยพิซซ่านะครับ พิซซ่าอะไร พิซซ่า ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่พิซซ่ากินพี่ไม่พิซซ่าไม่แดกกูนะฮะ พิซซ่าถูกทานโดยพี่กี้นะครับ เอาพิซซ่าไว้ด้านหน้า เออ บางคนเอ๊ะพิซซ่ากินพิซซ่าต้องเป็นถูกด้วย ถูกกินนะถูกทาน โดยพี่กี้อย่าลืมฮะ โดยต้อง by พี่กี้ เห็นไหมในประโยคนี้สิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับ ตรงนี้คือ subject ตรงนี้คือ object สิ่งแรกคือ subject กับ object ต้องสลับที่กัน สิ่งที่ 2 คือการใส่หัวใจของ passive voice เข้ามา ให้มีความหมายว่าถูกกระทำโอเคป่ะนะครับ ประเด็นคือหัวใจของ passive voice คืออะไรฮะ หัวใจของมันนะครับก็คือ verb to be บวกด้วย verb ช่อง 3 จำไปเลยฮะ ณจุดจุดนี้แล้วนะฮะพี่ให้หัวใจไปแค่ 3 ดวงเท่านั้น ดวงที่ 1 continuous ไปท่องเอา ดวงที่ 2 perfect น้องต้องรู้ และดวงสุดท้ายคือ passive นะฮะ passive voice ถูกกระทำคือต้องรู้เลยอะน้องต้องรู้นะฮะพี่ย้ำต้องรู้แล้วนะฮะ วิธีทำทำไงฮะ มาดูที่ present ก่อน พี่ขออนุญาตเขียนโครงสร้างปกตินะครับ ซึ่งน้องก็สามารถไปดูได้ที่หน้า active voice ธรรมดานะ subject บวก verb 1นะ present con subject บวกด้วย is am are บวก verb ing perfect subject บวก have has บวก verb 3 และ perfect con คือ subject บวก Have has บวก been ใช่ไหมครับ บวกด้วย verb ing perfect con นะฮะ ดูนะ ขั้นที่ 1 เราจะสลับ s เป็น o ก่อน เอา object มาขึ้นจำได้ไหมเอา object มาขึ้นนะครับobject ปุ๊บ ให้รู้ไงต้องสลับที่ก่อนเป็น o ก่อนปั๊บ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 จากนั้นเอาหัวใจของ passive มาวางใส่ ต่อท้ายให้หมดทุกตัวเลยฮะปุ๊บ โอเค เอามาวางต่อท้ายให้หมดเลย วางยังไง วางเหมือนเดิมน้องฮะ วางเหมือนเดิม ดูนะ ดูนะครับ verb to be บวก verb 3 ยกมาวางฮะ verb to be ป๊าบวางตรงนี้ verb 3ป๊าบวางตรงนี้ โอเคป่ะ คือเอามาวางเลยอะ verb to be บวก verb 3 เอามาวางเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราลองเปลี่ยนกันดูดีกว่า verb to be บวก verb 3 วางแล้วจะเป็นยังไงนะ verb to be ที่เป็นช่องที่ 1 คืออะไรครับ verb to be ช่องที่ 1 คือ นี่ลบนะ verb to be ช่องที่ 1 นะครับ ก็คือ is am are บวกด้วย verb ช่อง 3 ใช่ไหมอันต่อไปทำยังไงต่อ เอา verb to be บวก verb 3 มาลงนะครับเอาพี่ขออนุญาตโยงเส้นครั้งสุดท้าย จากนั้นพี่ทำรวยนะ verb to be verb 3 เอามาลงฮะป้า verb to be วางตรงนี้ verb 3 วางตรงนี้ โอเคป่ะ verb to be ที่เป็น ing คืออะไรลูกverb to be ที่เป็น ing คืออะไรฮะ verb to be ที่เป็น ing ก็คือ being นะครับ verb to be ที่เป็น ing คือ being อ่ะเตรียมจดนะฮะ being บวก verb 3 ด้านล่างเอา verb to be กับ verb ing มาลงนะฮะ verb to be ช่อง 3 คืออะไรครับ verb to be ช่อง 3 คือ been บวกด้วย verb 3 ไม่ใช่ be ฮะ been บวก verb 3 และสุดท้าย verb to be บวก verb 3 มาลง หัวใจ passive นะฮะ verb to be บวก verb 3 มาลง ในที่นี้ verb to be ที่เป็น ing คือ being บวกด้วย verb ช่อง 3 ตามนี้นะฮะ ตามนี้นะครับ โอเคทำ past tense ครับ ด้วยความรวดเร็วนะฮะ โครงสร้างปกติของ past tense ก่อนก็คือ subject บวก verb 2 นะครับ แล้วก็ past con เอ้ย 2 อะไรอะ subject บวก was were บวก verb ing subject บวก had ใช่ไหมฮะ บวก verb 3 และสุดท้าย subject บวก had ใครยังไม่แม่นก็ทำมันตรงนี้แหละ เอาให้แม่นเลยฮะ had นะฮะ บวกด้วยอะไรลูกsubject บวก had บวก been บวก verb ing นะครับ วิธีการทำเราก็จะเอาหัวใจของ passive มาลงทั้งหมดนะฮะ ขั้นที่ 1 เลยคือการ h ต้องเนี่ยต้องกลายเป็น o ก่อน เห็นไหมนะ verb to be นี่หัวใจคืออะไรท่องมาสิ verb to be บวก verb ช่อง 3 verb to be บวก verb ช่อง 3 นะฮะ verb to be บวก verb 3 เอามาลงเลยครับ เอามาลงเลยฮะอ้าวลูกศรอีกรอบหนึ่ง verb to be ลงปึ้ม verb 3 ลงปึ้มตามนี้เลยฮะนะครับ ลงตรงนี้เลย แบบนี้เลยปุ๊บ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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหายไป verb to be ช่อง 2 คืออะไรครับนะ verb to be ช่อง 2 ก็คือ was were บวกด้วย verb 3 โอเคป่ะ อันต่อมา verb to be ที่เป็น ing คืออะไรครับ being บวกด้วย verb 3 verb to be ที่เป็นช่อง 3 คือคำว่า been ครับ บวกด้วย verb 3 นะบางคนถ้าเกิดยังงงอยู่ก็คือตามนี้ฮะ พี่เอา verb to be บวก verb ช่อง 3 มาลงแค่นั้นเอง โอเคบ้านเนี่ย เอามาลงอย่างสมมุติเนี่ยลงตรงนี้ก็แบบเนี้ยเห็นไหมเห็นไหม verb to be ที่เป็น ing ก็คือ being ประมาณนี้เนาะเราทำด้วยหลักการประมาณนี้นะครับ ลองดูนะทำต่อ verb to be ฮะที่เป็น ing คืออะไรครับ being บวกด้วย verb 3 ได้เรื่องฮะทำ future นะครับทำ future กันดีกว่าเนาะง่ายเนาะแป๊บเดียวโคตรหมูหมูอ่ะนะ subject บวกบวกอะไรวะ future คืออะไรน้อง คืออะไรครับ subject บวก will บวกด้วย verb infinitive subject บวก will บวกด้วย be บวก verb ing subject บวก will เหมือนเดิมฮะ บวกด้วย have และ verb ช่อง 3 อันสุดท้ายยาวนิดนึงนะครับ ยาวนิดนึงคือจะตัดแบบนี้นะ ตัดตรงนี้นะ subject ครับ บวก will บวกด้วย have นะฮะ บวก be ด้วย บวก verb ing นะครับ อ้าว มาลงเลยฮะ บางคนบอกโหเรียนขนาดนี้พี่ เมื่อไหร่มันจะจบ เชื่อพี่เด้นานตรงเนี้ยเดี๋ยวหลังๆโคตรเร็ว <laughs> ไม่ได้เร่งนะครับ แต่ว่าพอน้องเริ่มมีพื้นฐานที่ดีแล้วเนี่ย เราจะไปด้วยความเข้าใจพร้อมๆกันนะฮะ subject เป็น object ปุ๊บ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  จากนั้นเอามาใส่ต่อท้ายฮะ เอาอะไรมาใส่ต่อท้ายเหมือนเดิม รู้ไหมพี่จะเอาอะไรมาใส่ต่อท้ายนะฮะ เอาตัวเนี้ยปุ๊บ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 เอาเส้นเนี้ยนะฮะสีเขียวนะครับ มาวาง verb to be ป๊าบวางนี้ verb 3ป๊าบวางนี้นะฮะ พี่ลุยเลยนะ พี่ลุยเลยนะ verb to be ที่เป็น infinitive คือคำว่า be แล้วก็บวก verb 3 verb to be ที่เป็น ing คือคำว่า being บวก verb 3 verb to be ที่เป็นช่อง 3 คือคำว่า been บวก verb 3 verb to be ที่เป็น ing นี่โคตรยาวคือ being บวกด้วย verb 3 เห็นไหมจบฮะ passive voice ได้โครงสร้างตามนี้นะครับ ตามนี้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะขอให้น้องจำไปก็คือตัวหัวใจนะครับของ passive voice แค่นี้นะฮะ แค่นี้เลยนะฮะโหพอดีว่าเฟซเด้งนะครับ เด้งจะสมัครกันใหญ่ <laughs> ตัวเทอร์โบนะครับ ก็สำหรับนะครับน้องๆที่สนใจคอร์ส Getting Turbo ที่เรียนอยู่เนี่ยนะฮะมีเพื่อนๆสนใจก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่ว่ากันไม่ว่ากันมาเรียนกันเยอะๆอบอุ่นดีนะฮะอบอุ่นดีพี่ให้เต็มที่อยู่แล้วนะครับ การทำแบบนี้คือเราเนี่ยอยากจะให้น้องจริงๆนะฮะอยากจะสอนอยากจะสรุปให้นะครับนะตามสัญญาพี่บอกจะไม่คุยเยอะ พยายามจะคุยนะฮะโอ้โหแม่งคุยพูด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 เข้าไปฮะเสียเวลานะครับไม่คุยเยอะแล้วทำมันเลยดีกว่าครับลอง 3 ข้อนี้ก่อนนะฮะ ลอง 3 ข้อนี้ก่อน crop screen ไม่ได้ ขออีกทีหนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคได้แล้วครับ มานิดนึงแล้วกันฮะ มาเราจะมาทำกัน 5 ข้อนะครับ ด้วยความรวดเร็วนะฮะอย่างอันแรกครับนะฮะ subject คือ Rick ใช่ไหมครับ told คือ verb Sue เป็น object อย่างนี้ทำคือการสลับใช่ไหมฮะ สังเกตครับ told นี่คือ verb ช่อง 2 แสดงว่า subject บวก verb 2 ใช่ไหมเอา object ขึ้นมาก่อน ต้องสลับที่ก่อน ปุ๊บ ตามนี้ใช่ไหมครับ การขึ้นขึ้นด้วย Sue ครับRick told Sue to give up smoking ตรงเนี้ยคือเหตุผลว่าทำอะไรเพื่ออะไรนะฮะ subject คือ Rick told คือ verb Sue คือ object ข้างหลังเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น Rick บอกให้ซูหยุดสูบบุหรี่ แสดงว่าซูทำไมฮะซูถูกบอกให้หยุดสูบบุหรี่แค่นั้นเองสลับที่แล้วเพิ่มว่าถูกเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า told ของเราเป็น verb 2 วิธีการทำยังไงนะที่พี่บอก วิธีการก็คือเอาหัวใจมาลงใช่ป่ะเอาหัวใจอะไรมาลง หัวใจของ passive ไงฮะ หัวใจของ passive คืออะไรบางคนยังงงอยู่ครับ หัวใจ passive คือท่องมาฮะท่องออกมาครับ พี่ได้ยินนะ ทางบ้านได้ยินนะเว้ยเอามา verb to be ฮะบวกด้วย verb ช่อง 3 เอามาลงเลยครับ เอามาลงเลย ไม่มีอะไรฮะปุ๊บปุ๊บ verb to be ลงปรับตรงนี้ verb 3 ลงตรงนี้ โอเคป่ะโหเขียนให้งงทำไม verb to be ลงตรง verb ช่อง 2 เพราะฉะนั้นยังไงฮะ verb to be ช่อง 2 คือคำว่า was หรือ were ใช่ไหมอันนี้คือ Sue ใช่ป่ะ Sue ใช้ was นะครับ แล้วไงต่อฮะคำว่า told ต้องเป็น verb 3 told ก็คือ told เหมือนเดิมนะครับSue was told นะครับ ลอกไปเลยฮะ to เลยครับ to give up smoking คำถามคือ Rick ไปไหน Rick ไปไหนใส่ by Rick นะฮะ by Rick ไอตัวเนี้ยใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าไม่มีก็ไม่ผิด โอเค อันต่อไปครับ they เป็น subject verb คือ expected เป็น verb ช่อง 2 us นี่ฮะ us เป็น object to do something ก็ว่าไปนะครับ อย่างแรกสลับที่ก่อน object ขึ้นหน้าคำว่า us มาจากอะไรฮะ us มาจากคำว่า we ใช่ไหมครับ น้องควรรู้อยู่แล้วนะฮะ ตัวอย่างเช่น them ก็มาจาก they ใช่ไหมครับคำว่า us ก็มาจาก we นะฮะ นี่เราเอา us ขึ้นต้นเป็น subject คำว่า us จากที่เป็น object ต้องเปลี่ยนรูปให้เป็น subject us มาจาก we ต้องใส่ we นะฮะ we อะไรครับ ดูที่ verb 2 สิ่งที่ทำได้คือเอาหัวใจมาลงใช่ไหม verb to be บวก verb ช่อง 3 ท่องออกมาฮะ หัวใจคือ verb to be บวก verb ช่อง 3 เอามาลงฮะ verb to be ช่อง 2 คืออะไรครับ verb to be เนี่ย verb to be ที่เป็นช่องที่ 2 คืออะไรฮะ ก็คือ was หรือ were we ใช้ were นะครับ บวกด้วย verb ช่อง 3 expected เป็นช่อง 3 ก็คือคำว่าเหมือนเดิมฮะนี่ we were expected นะฮะ we were expected ทำอะไรก็ว่าไปฮะ to build the road นะครับนะฮะจากนั้นต้องใส่ by ก็ได้นะครับ by they ก็กลายเป็น them นั่นเองนะครับเห็นไหมเป็น object ต้องกลายเป็น them ด้วยนะฮะอันต่อมาข้อที่ 3 นะครับ ข้ามไปก่อนข้อ 3 ดอกจันตัวใหญ่ไว้ฮะทำข้อที่ 4 5 ก่อนแล้วกัน เพื่อความรวดเร็วนะครับนี่ข้อ 4 ฮะ Jack เป็น subject has in store นี่คือ verb เอ๊ะโครงสร้างแบบนี้คืออะไรฮะhave has ใช่ไหมครับ บวกด้วย verb ช่อง 3 นั่นเองนะครับ a new computer software ตรงเนี้ยเป็น object นะทีละตัวนะ เอา object ขึ้นก่อน ก็ทำไงได้ว่า a new ครับล็อกเลย computer software นี่ a new computer software ทำไมครับ วิธีการเอามาลงก็เอาหัวใจมาลงตัวสุดท้ายจำได้ใช่ไหมฮะ เพราะนั้น a new computer software ตามโครงสร้างเดิมก่อน เรียงไปก่อนใช้ have หรือใช้ has ครับ a new computer software ใช้คำว่า has เพราะอะไรเจออะนี่หว่า อันเดียวฮะ ซอฟต์แวร์เดียวนั่นเองฮะ has อะไรครับ นี่ตรงสีแดงเอาอะไรมาลงฮะ เอาหัวใจมาลง หัวใจของ passive มี 2 อันจำได้ไหมฮะ บวกอันเนี้ยจำได้ไหมครับ เอามาลงแบบนี้ปุ๊บ ไม่ต้องเขียนแล้วนะ น่าจะรู้อยู่มีอะไรมั่ง verb to be บวก verb ช่อง3 verb to be ที่เป็นช่อง 3 ใช่ไหมอันแรก verb to be ที่เป็นช่อง 3 verb to be ที่เป็นช่อง 3 คือคำว่า been จากนั้น verb 3 เอามาใส่สิฮะ verb 3 ก็มาใส่ verb ช่อง 3 ของ install คืออะไรครับ ก็คือ install เองฮะ ตามนี้นะฮะ A new computer software has been installed นะครับ by ใครก็ by Jack นั่นเองก็ใส่ไปฮะ by ฮะ by Jack ตามนี้ลูกนะฮะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 จริงๆ ข้ามข้อ 3 ไปนะฮะ เดี๋ยวกลับไปทำนะฮะ ข้อที่ 5 ครับผม subject คือ the teacher นะครับ verb นะครับ verb คือส่วนนี้เลยฮะปึ๊บ นี่คือ verb และสุดท้ายคือ object ตรงเนี้ยนะฮะ ส่วนของ verb ขอนิดนึงฮะ อันนี้เป็นโครงสร้างของ future tense คือ be going to นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยขออนุญาตใส่ว่าเป็น verb to be นะครับ บวกด้วย going บวกด้วย to นะฮะ หลังนี้เป็น verb infinitive นี่ฮะ open คือ verb ตัวหลัก คือคำว่าเปิด การใช้ verb to be going to ตรงเนี้ยเพื่อบอกอนาคตนะครับ บอกอนาคตว่ามีความตั้งใจจะทำนะฮะ เราจะไม่ลง detail เยอะนะครับ รู้แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนเป็น passive ก็เอาหัวใจ passive มาลงตรงตัวสุดท้าย อ่ะ มาลองดูครับ object ขึ้นต้น object เป็น the window the window ยังไงฮะ the window ตามโครงสร้างก่อนนะ ลงตามนี้ก่อน ลงตามไล่เรียงตั้งแต่ตรงนี้เลย The window ใช้ is am หรือ are ครับ the window ใช้ is ครับ going to ใส่เหมือนเดิม จากนั้นณตำแหน่ง verb infinitive ของเราต้องเอาหัวใจของ passive voice มาลง หัวใจ passive voice คือ verb to be บวก verb ช่อง 3 verb to be บวก verb ช่อง 3 ใช่ไหมฮะ verb to be ที่เป็น infi คือคำว่า be บวกด้วย verb ช่อง 3 ของ open open เป็น verb 3 คืออะไรฮะเติม ed ไปสิลูก The window is going to be open แต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนสิ่งหนึ่งที่เราเห็น เราลืมอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า น้องจ๋า นี่มัน is not เพราะฉะนั้น is ตรงนี้ก็ต้องเป็น isn't นะฮะ ทันบ้าทันบ้า is ก็ต้องเป็นปฏิเสธด้วยนะครับนะครับ เป็น isn't นะฮะ บอกความเป็นปฏิเสธนะฮะ The window isn't going to be opened นะครับ จากนั้น เอ๊ะ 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 teacher ไปไหน ก็ใส่ by ไปสิลูกby the teacher แค่นี้นะครับ และสุดท้ายฮะ เราขึ้นมาดูข้อที่ 3 ครับ ข้อนี้ที่ให้ไฮไลท์ไว้นะฮะ มาดูกันว่าเพราะอะไรนะครับ subject คือ the professor นะครับ จดทันหรือเปล่านะฮะ จดทันไหมฮะน้อง จดทันไหมลูกอ่ะถ้าจดไม่ทันอย่างที่บอกเรียนปุ๊บน้องก็กด pause เอาไว้แล้วก็นั่งจดก่อนนะครับมันใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะ ต้องรีบไงเวลามีน้อยเดี๋ยวหมดเวลาก่อน เรียนได้ไม่เยอะนะเว้ย subject professor ฮะ มาอีกแล้วฮะ มาอีกแล้วครับ verb to be แล้วก็ going to verb infinitive ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวก่อนนะปุ๊บ ตามนี้ดีกว่า สุดท้าย object มีกี่ตัวฮะ The student เป็น object ตัวแรก an old bone เป็น object ตัวที่ 2 อ้าว ยังไงฮะ Professor is going to show the student an old bone. Professor คือศาสตราจารย์เนี่ยกำลังจะโชว์คือแสดง อะไรให้เด็กๆดูฮะ แสดงอะไรครับ แสดง an old bone ก็คือกระดูกเก่าๆให้เด็กดูฮะ กระดูกโบราณนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจำไว้นะฮะ ถ้า object มี 2 ตัว ให้เอา object ตัวที่เป็นคนขึ้นต้น อันไหนเป็น object ที่เป็นคนนะฮะ ตัวนี้ใช่ป่ะ ใช่ไหมฮะ เอา object ที่เป็นคนขึ้นต้น เพราะฉะนั้นเอา the student ขึ้นครับ ใส่เลยลูก The student นะครับ ตามโครงสร้างใส่ไล่เรียงตามนี้ไปเลยฮะ The student ใช้คำว่าอะไรครับ verb to be ก่อนใช้คำว่า the student เติม s ด้วยใช้คำว่า are going ใส่ไปเหมือนเดิมฮะ to ครับ going to อะไรดีฮะ เอาหัวใจของ passive voice มาลงตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะฮะ หัวใจ passive voice รู้อยู่แล้ว verb to be บวก verb 3 verb to be ที่เป็น infi คือคำว่า be verb 3 ของ show คือ shown ฮะ ใช่ไหมฮะ The students are going to be shown shown อะไร shown อะไร ตัวนี้เรายังไม่ได้ตัดทิ้งนะ ใส่ไปก่อน shown an old bone นะครับ จากนั้น เอ๊ะ the professor ไปไหนก็ใส่ by ต่อท้ายไปนะฮะ by the professor นะครับ by the professor ใส่ไป จบตามนี้ฮะ passive voice ได้เรื่องแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นสำเร็จลุล่วงไปสำหรับ active voice และ passive voice นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องต่อไปด้วยความรวดเร็วเลย adjective clause ครับ เดี๋ยวมาดูกันฮะ